สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับเกม Egg Party กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายอีกแล้วนะครับ หลังจากทำการบ้านมาเมื่อกี้ ผมก็รู้สึกว่าเครียดๆก็นั่งเล่นเกมผ่อนคลายไปก่อน เราก็กดเริ่มมาเลยนะครับ เวลาตอนนี้ก็เป็น 5 ทุ่ม 17 นาที ก็ถือว่าไม่ดึกเท่าไหร่ สำหรับคนสายนอนดึกทำการบ้านนะ ผมจะไม่อยู่เป็นคนหน้าละ ให้มันเบียดๆกันไปก่อนเลย อยากเดินทางแบบโล่งๆอย่างนั้นแหละ โล่งเลย โอ้เป็นด่านที่ค่อนข้างเร็วใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับเนี่ย อะ โอเคละมามีอุปสรรคขวางทางเราอยู่หลากหลายรูปแบบ พอได้เสียงดนตรีแล้วรู้สึกว่ามันจะเร่ง speed เร็วให้เร็วมากขึ้น แล้วมุมกล้องด้านไหนโอเค ผมเกิดการสับสนสักเล็กน้อยนะครับกับการเล่นในครั้งนี้เพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย อาจจะมีมึนๆอยู่บ้างฟองสบู่ไม่ได้กินหรอก แล้วก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลย speedrun แบบนี้ผ่านได้แบบติด top แน่นอน กลิ้งโชว์ไปอีกหนึ่ง step เข้ารอบครับได้คนที่5ใช้เวลาทั้งหมด54วินาทีก็ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างเร็วมากกับการเล่นเกมนี้ เราก็มาหาดูคนอื่นเล่นดีกว่า เราไม่ได้มีของปั่นป่วนเหมือนคลิปที่แล้วเราก็ โง่ ตัดไปแบบที่2ก่อนไปเลยครับโดย map นี้เราจะต้องแบบว่าคอยเดินดุกดิกดุกดิกถ้ามันเป็นขึ้นสีแดงเมื่อไหร่เราต้องหยุดทันที เพื่อเราจะไม่ต้องกลิ้งตกลงไปแบบคนข้างหน้าเลยครับที่มันกลิ้งตกกันเรียบร้อยละนาวเลย ช่ำๆเลยไหมล่ะ เฮ้ยอย่าเบียดกันดิ แล้วผมก็กลิ้งเลยไง เฮ้ยหยุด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 ไม่ทัน ชิบหายเลยกันพอดี ไม่เป็นไรเราเข้าอันกลางก็ได้ มันสบายง่ายต่อการผ่าน อัดทันแน่นอนอยู่แล้วไม่ได้แอมหรอก ดึงเลยข้ามแบบชิวๆอุ๊ยแล้วก็ร่วง แต่ไม่เป็นไรเราก็ผ่านได้อยู่ชิวๆอยู่ ชิบหายละ ร่วงจนได้ เอ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่แบบนี้แล้วชิวๆมีการแย่งของตัดหน้าด้วย เอา ไม่เป็นไรครับผมก็อยู่หน้าเส้นชัยแล้วเราก็ผ่านกันได้อย่างง่ายดายเลย โดยใช้เวลาทั้งหมด77วินาที ถือว่าเป็นเวลาที่มาตรฐานอยู่ มั้ง map ที่3ก็จะเป็น map Super Jump เป็น map ที่เกี่ยวกับการกระโดดซึ่ง เราเคยเล่นกันมาแล้วแต่ว่าตอนนั้นหมามันเห่ามั้งผมเลยตัดคลิปนี้ออกไป แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ถือว่าเริ่มต้นกันใหม่กับคลิปนี้คลิปแรก โดย map นี้นั้นเราก็อาศัยการกระโดดอย่างเดียวเลย GG ซี่ชิลจัดโอ้โหไม่ชิลละร่วงแบบนี้ เอากินกินกินให้หนุกเลยกินกินกันให้หนุกเลย ผมรอดูอยู่นะครับ และผมก็ speedrun ต่อหน้ายาวๆไม่เป็นไรครับร่วงผมก็กลิ้งขึ้น ไม่เป็นไรร่วงผมก็กิ้งขึ้นได้ ผมไม่ได้กระจอกขนาดนั้น อุ้ยผมต้องกระโดดข้ามใช่ไหมเนี่ย ช่างมันเถอะเราอ้อมมันก็ได้ เหมือนลิงหัดเล่นเกมยังไงอย่างนั้นเลย เราก็ผ่านไปได้อย่างชิวๆสบายๆเพราะว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างง่ายต่อการผ่านมากเลย แล้วเราก็กระโดดไม่ติดอะไรขัด แล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยเป็นคนที่3โดยใช้เวลาทั้งหมด63วินาที ผมจำผิดครับแบบนี้ผมเล่นครั้งแรก <laughs> โอ้ย อุ้มก่อนเลยแล้วก็ปาเอาไม่ได้อุ้มก่อนเอ้ยอย่าสดอย่าสดปาไม่เลย นี่ ผีหลอกวิญญาณหรอเริ่มออกมาแล้ว มาเดมาเดเพเพมาเดเพเพ แกมันแค่ผีกระจอกชิบหายละโดนจนได้ แต่ไม่เป็นไรเนื่องด้วยเรามี skill บอกโอ้โห เผลอกดแบบไม่ตั้งใจ ใช่เปล่าชอบเปล่าเออชอบเปล่าชอบใช่เปล่าแบบเนี้ย เอาแล้วเครื่องผมก็กระตุก แจ่มเลยอุ้ยเกือบล่วงดีนะเกือบล่วงไม่เหมือนใครบางคนหรอก เฮ้ย เกือบละเกือบละเกือบชิบหายเกือบชิบหายเกือบชิบหายละ เราต้องผ่านไปให้ได้ มันก็แบบไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่โดนแช่แข็งไปดี ระเบิดอัดหน้าหน่อยเป็นไง อุ้ยเกือบระเบิดเกือบเหยียบเกือบโง่เหยียบแล้ว เจสตีมคืออะไรเจสตีมอะไรเนี่ย อ๋อ ที่แท้ก็บินขึ้นลอยๆโง่โอ้ยชิบหายเกือบตก แต่ไม่เป็นไรเรายังพอมีมันสมองที่แบบว่า รอดอยู่ เอ้ยคึบ อุ้ยยิงผีได้ด้วย หนกเชียว หนกเชียวแบบนี้เนี่ยหนกเชียวเลย <laughs> เฮ้ย มีการตกต่อหน้าเลยนะเนี่ย อุ้ยผีก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แข่งไปดีแล้วผมก็โดนไหน บลาบลา บลาบลาไม่โดนหรอกไม่โดนแอมหรอก บลา บลาบลาบลา เอาบลาไม่กลัว กับระเบิดบลา สุดท้ายก็ไม่โดนอะไรสักตัวเลย เกือบ ทันเดอร์เร็วๆนี้ โดนฟาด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 อีกสักทีเปล่าสักทีเปล่าสักทีเปล่าโอ้ย เกือบร่วง ใครจะ thunder แถวนี้นี่แหละล่วงไปดี สุดท้ายผมก็ที่หนึ่งผมก็คว้าแชมป์ไปได้เรียบร้อย ในเกมที่2นั้นแบบแรกที่เราได้เจอนั้นก็คือขี่ลมข้ามพายุกันนะครับ map นี้สายกระโดดช่ำๆ เป็น map ที่ไม่ค่อยคณามือเท่าไหร่เลยถือว่าเป็น map basic basic ง่ายๆมีความสนุกที่ค่อนข้างมาก แต่ใน map ที่2เนี้ยหาห้องค่อนข้างไวมากเลยนะเนี่ย สงสัยมีคนแบบว่าเล่นกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรครับเราก็ผ่านไปได้อย่างชิวๆก่อนเลยเพราะว่าไม่มีใคร หน้าไหนเล่นแบบโง่ๆหรอกมั้ง ใช่ไง แล้วผมก็เดินทางสายกลางเหมือนเดิม แค่เดินตรงไปตรงกลางโง่ๆแบบนี้แหละจะล่วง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 ชิบหายแล้ว เราก็ผ่านไปได้อย่างชิวๆไม่ทันไรเราก็อยู่ตรงนี้แล้ว เราก็จะมาขัดเขากันเถอะ อุ๊ยขัดไม่ได้ เฮ้ยเน็ตเป็นอะไรอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยขอพามาดิ โอ้โหนี่ก็รีบมันจังเลยแต่ละคน ชิบหายละกับระเบิด มันเอามานัวเลยนี่หว่า เราก็ผ่านไปได้ค่อนข้างง่ายเลย แต่ไม่เป็นไรด้วยทักษะอันช่ำชองที่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ ผ่านได้ค่อนข้างง่ายอยู่ ใช่มันค่อนข้างง่ายมากเลย หุยตกใจหมดนึกว่าก็ต้องกระโดดข้าม นึกว่าจะตกหลุมตายซะแล้ว มีตาขอ โอ้ยโดนค้อนบัง อ้าวทางหลอกชิบหาย โอ้ยเน็ตเป็นอะไรเนี่ย ผมละเซ็ง โอ้โห โดนเลเซอร์ไป2ที3ที ฉ่ำเลย เฮ้ยนายชื่ออะไรอ่ะนายชื่อ จี๊ดจ๊าดเหรอ โอเคน่าชื่อจี๊ดจ๊าดนี่แหละ อ้าว รอบที่2สามารถจบได้อย่างรวดเร็วทันใจมาก ชิบหาย ชิบหายรอบ2ช่างมัน อย่างน้อยเราก็มีรอบสายเหรอวะ โอ้ชิบหายรอบ3ช่างมันเถอะตรงนี้ก็ได้ นี่นายจะแกล้งอะไรใคร แต่ช่างมันเถอะนายแกล้งใครไม่ได้หรอกนายมันกระจอก เกือบโดนกับดัก ฮ่าฮ่าไม่ได้กินล็อก ตรงนี้ เอ้ยต้องผ่านไปไงผ่านคนที่2โอ้โหคนที่3มาตามมาอย่างรวดเร็วเลยเนี่ย แต่เราใช้เวลาเอ๊ะ ผมคนที่1ไม่เป็นไรก็ ให้4วิเท่ากัน ถือว่าแบ่งๆกันลำดับ เอาอย่าหยิบใครไปโยนทิ้งดี ไอ้คนนี้แหละโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้ง อุ้ยอุ้ยเกือบร่วงเกือบร่วงเน็ตมันกระตุกอะไรแบบนี้โคตรว้าวุ่นเลย แอะโดนแน่โดนแน่โดนแน่เนียดเรียบร้อย อุ้ยขยันปาสายฟ้ากันจังเลยพวกนี้ รวย skill กันหรือไง skill อื่นเป็นบ้างไหมเนี่ย รู้สึกว่าใกล้ๆนี้เหมือนจะมีการจุดพลุกันนะครับเนี่ยแถวบ้านผม เรียบร้อยโดนระเบิด ตายไปดี อย่ามาแจกแถวนี้อย่ามาแจกแถวนี้อย่ามาแจกแถวนี้โดนไปไกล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 ผมไปไกลผม ไปไกลผมไปไกลผมบอมไปบอมไข่เปล่าบอมไข่เปล่าตัวระเบิดสักหน่อยเปล่าเรียบร้อยโดนไปหนึ่ง กินนมตัวเล็ก ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวใครทั้งนั้น อย่ามายุ่งกับผมเข้าใจเปล่าเอ้ยนายอย่าใช้ skill ใส่ผมนะโอ้โหตัวใหญ่ละ ไม่ทันไรก็ใส่ตัวกันไม่ยั้งเลย ตกไปดีหนึ่งคน โดนช็อตไปอีกได้เฮ้ยได้ระเบิดแล้วชิบหายกันแน่ไอ้พวกนี้ เริ่มหงุดหงิดแล้วเริ่มหงุดหงิดแล้ว ระเบิดไปดีพวกนี้อ่ะไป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 บอมไข่เผาบอมไข่เผาเออ ตกรอบครับเรียบร้อยตบมือเลย